ดูช็อตเด็ดกันเลย ตัวนี้ประมาณ10 โลกว่าได้ครับ โดนครับ โดนแล้วครับท่านผู้ชม มาดูปลาใหญ่ครับท่านผู้ชม ดูช็อตเด็ดกันเลย ตัวนี้ประมาณ10 โลกว่าได้ครับ โดนครับ โดนแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ โอ้ขาดไหมเนี่ย โอ้ โอ้ น่าจะขาดครับท่านผู้ชม โอ้โห10 กว่าโลครับตัวนี้ โอ้โหถ้าไม่ใส่ถุงมือนี่มือขาดได้ครับมือแหกครับ <coughs> สาย PE สั้นไปหน่อยครับ ตัวนี้ เสียดายมากครับท่านผู้ชม10 กว่าโลได้ครับตัวนี้ เสียดายมาก ขาดเลยครับท่านผู้ชม เฮ้ยยังอยู่เหรอ สาย PE สั้นครับ โดนเต็มๆครับเมื่อกี้ น่าจะยิงหัวครับ เสียดาย ดู โดนตรงไหนอ่ะ โอ้โห ลูกดอกบานเลยครับ ดู ลูกดอกงอเลย น่าจะโดนที่หางครับ เสียดายไม่เป็นไรครับเอาใหม่เอาใหม่ มีเยอะครับมีแต่ตัวไซส์โดนครับท่านผู้ชมไม่ได้กดถ่าย ยิงสุ่มครับ น่าจะหลายโลอยู่ตัวนี้ <coughs> ยิงระยะเผาขนเลย เห็นเป็นฟองขึ้นก็ยิงเลยเมื่อกี้ โดนเข้าไปครับไม่รู้ว่าโดนตรงไหนแต่ว่าตัวน่าจะใหญ่ วิ่งมาแล้ววิ่งกลับมาแล้ว ติดกระจับเลย ตัวน่าจะไซส์ใหญ่อยู่ มาชมกันเลย ดูตัว โอ้ไซส์สวยครับ โอ้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ 3-4 โล ทะลุครับไม่เหลือ ทะลุ ไม่ได้กดถ่ายครับเมื่อกี้ เรียบร้อย ตัวสวยครับ เมื่อกี้เห็นเป็นฟองขึ้นก็ยิงเลย ดู ไม่มีหลุด ทะลุ ตัวใหญ่ซะด้วย